พระพุทธบาทสูงค่า เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ฐานผลิตอุตสาหกรรมเกษตรนำล้ำแหล่งเที่ยวหนึ่งเดียวกะหรี่ปั๊บ นมดีประเพณีตักบาตรดอกไม้งาม เหลืองอร่ามทุ่งทานตะวัน ลือลั่นเมืองชุมทาง ไปดีมาดี 1928 เรายังอยู่ที่จังหวัดสระบุรีค่ะ มายังวัดพระพุทธบาทราชวรวิหาร ตั้งอยู่ที่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี ตามพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยากล่าวว่า มีพระภิกษุไทยคณะหนึ่ง เดินทางไปยังลังกาทวีป เพื่อนมัสการรอยพระพุทธบาท พระสงฆ์ลังกากล่าวว่า ประเทศไทยมีรอยพระพุทธบาทอยู่แล้ว ที่เขาสุวรรณบรรพตจึงได้นำความกราบทูลสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมให้ทรงทราบ และได้สืบหาจนพบรอยพระพุทธบาท เพื่อเป็นที่สักการะบูชา เป็นศูนย์รวมแห่งพลังศรัทธาอันยิ่งใหญ่ พระพุทธบาทสระบุรี เป็นพระอารามหลวงที่พระมหากษัตริย์แทบทุกพระองค์ทรงทำนุบำรุง และเสด็จมานมัสการตลอดมา ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์ ในสมัยกรุงศรีอยุธยารัชกาลสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ปรากฏว่ามีพระภิกษุสงฆ์ชาวไทยคณะหนึ่ง เดินทางไปยังลังกาทวีป โดยหวังว่าจะสักการะบูชาพระพุทธบาทณเขาสุมนกูฏ การไปคราวนั้นเป็นเวลาที่พระสงฆ์ชาวลังกาทวีปกำลังสอบประวัติและที่ตั้งแห่งรอยพระพุทธบาททั้งปวงตามที่ปรากฏอยู่ในตำนานว่ามีทั้งสิ้น5แห่ง ภายหลังสืบได้ความว่าภูเขาที่ชื่อว่าสุวรรณบรรพตมีอยู่ในสยามประเทศ จึงได้นำความดังกล่าวสอบถามพระภิกษุสงฆ์ไทย เมื่อพระภิกษุสงฆ์คณะนั้นได้รับคำบอกเล่าและกลับสู่กรุงศรีอยุธยา จึงนำความขึ้นถวายสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม พระองค์จึงโปรดเกล้าให้มีท้องตราสั่งบรรดาหัวเมืองทั้งปวงให้เที่ยวตรวจตราค้นภูเขาต่างๆว่ามีรอยพระพุทธบาทอยู่ณที่แห่งหนใด ครั้งนั้นเจ้าเมืองสระบุรีสืบได้ความจากนายพรานบุญว่า ครั้งหนึ่งออกไปล่าเนื้อในป่าใกล้เชิงเขา ได้ยิงถูกเนื้อตัวหนึ่งเจ็บลำบากหนีขึ้นไปบนไหล่เขาค่ะ และได้ซุกเข้าเชิงไม้หายไป พอบัดเดียวก็เห็นเนื้อตัวนั้นวิ่งออกจากเชิงไม้เป็นปกติอย่างเก่า นายพรานบุญนึกประหลาดใจจึงตามขึ้นไปดูสถานที่บนไหล่เขาที่เนื้อหนีขึ้นไป ก็พบรอยปรากฏอยู่ในศิลา มีลักษณะเหมือนรูปรอยเท้าคน ขนาดยาวประมาณสักศอกเศษ และในรอยนั้นมีน้ำขัง นายพรานบุญเข้าใจว่าบาดแผลของเนื้อตัวที่ถูกตนยิง คงหายเพราะดื่มน้ำในรอยนั้น จึงวักน้ำลองเอามาทาตัว บรรดาโรคผิวหนังคือกลากเกลื้อนซึ่งเป็นเรื้อรังมาช้านานก็หายจนสิ้นไป เจ้าเมืองสระบุรีจึงสอบสวนความจริงและตรวจค้นพบรอยนั้นสมดังคำบอกเล่าของนายพรานบุญ จึงมีใบบอกแจ้งเรื่องเข้ามายังกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระเจ้าทรงธรรมจึงเสด็จพระราชดำเนินไปณที่เขานั้น เมื่อได้ทอดพระเนตรเห็นรอย จึงทรงพระราชวิจารณ์ตระหนักแน่แท้ว่าเป็นรอยพระพุทธบาท เพราะมีลายลักษณ์กงจักรประกอบด้วยมงคล108ประการ ตรงกับเรื่องที่ชาวลังกาทวีปแจ้ง เกิดพระราชศรัทธาและทรงพระราชดำริเห็นว่ารอยพระพุทธบาทย่อมจัดเป็นบริโภคเจดีย์แท้ เพราะเป็นพุทธบทวลันอันเนื่องมาแต่พระพุทธองค์ ย่อมประเสริฐยิ่งกว่าอุเทสิกเจดีย์เช่น พระสถูปเจดีย์ สมควรยกย่องบูชา เป็นพระมหาเจดีย์สถาน จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ช่างก่อเป็นคฤหลังน้อย สวมรอยพระพุทธบาทไว้เป็นการชั่วคราวก่อน ครั้นเสด็จพระราชดำเนินกลับมายังราชธานี จึงทรงสถาปนานายกที่พระพุทธบาทขึ้นเป็นเจดีย์สถาน เป็นการสำคัญ โปรดเกล้าให้สร้างพระมณฑปยอดเดี่ยวสวมรอยพระพุทธบาท กำหนดเป็นพุทธเจดีย์ และสร้างอารามวัตถุอื่นๆ เช่นพระอุโบสถพระวิหารให้เป็นที่สำหรับพระภิกษุอยู่แรม เพื่อทำการบริบาลพระพุทธบาท ทรงพระราชศรัทธาอุทิศเนื้อที่โยชน์หนึ่ง โดยรอบรอยพระพุทธบาทถวายเป็นพุทธเกษตรต่างพุทธบูชา บรรดากับนาผล ซึ่งได้เป็นส่วนของหลวงจากเนื้อที่นั้นให้ใช้จ่ายเป็นค่าบำรุงรักษา พระมหาเจดีย์สถานที่พระพุทธบาท ทรงยกที่พุทธเกษตรส่วนนี้ให้เป็นเมืองชั้นจัตวา ชื่อเมืองปรันตปะ แต่นามสามัญเรียกกันว่าเมืองพระพุทธบาท ขึ้นตรงต่อกรุงศรีอยุธยา โปรดเกล้าให้ชายฉกรรจ์ทุกคนที่ตั้งภูมิลำเนาอยู่ในเขตที่พระพุทธบาทพ้นจากหน้าที่ราชการอย่างอื่นสิ้น ตั้งให้เป็นพวกขุนโครน เป็นข้าปฏิบัติบูชารักษาพระพุทธบาทแต่หน้าที่เดียว นอกจากนั้นยังได้พระราชทานทินนามบรรดาศักดิ์ประจำตำแหน่งผู้รักษาการพระพุทธบาท หัวหน้าเป็นที่ขุนสัจพันธ์คีรีรัตนไพรวัลย์ เจติยาสันคามวาสี นพคูหา พนมโครน รองลงมาเป็นที่หมื่นสุวรรณปราสาท หมื่นแผ้วอากาศ หมื่นชินธาตุ หมื่นศรีสัปปบุรุษ ทั้งสี่คนนี้เป็นผู้รักษาเฉพาะองค์พระมณฑป ตั้งนายทวารบาลสี่นายเป็นที่หมื่นราชบำนาญทมุนิน หมื่นอินทรรักษา หมื่นบูชาเจดีย์ หมื่นศรีพุทธบาล โปรดเกล้าให้สร้างคลังสำหรับเก็บวัตถุสิ่งของที่มีผู้นำมาถวายเป็นพุทธบูชา ให้ผู้รักษาคลังเป็นที่ขุนอินทรพิทักษ์ ขุนพรหมรักษา ขุนพิทักษ์สมบัติ หมื่นพิทักษ์รักษา ให้มีผู้ประโคมยามประจำกลางวันกลางคืนเป็นพุทธบูชา ตั้งเป็นที่หมื่นสนั่นไพเราะ หมื่นเสนาะเวหา พันเสนาะ รองเสนาะ ทรงกำหนดเทศกาลสำหรับให้มหาชนขึ้นไปบูชารอยพระพุทธบาทเดือน 3 ครั้งหนึ่งและเดือน 4 ครั้งหนึ่งเป็นประเพณีตั้งแต่นั้นมา ไปดีมาดี 1928 ต้องขอแนะนำอีกหนึ่งสถานที่นะคะ ที่มีรูปเคารพอากงฉีเจียนแต้เซิน อากงซุนหงอคง หรืออากงไต่เสียฮุกโจ้ ที่ได้ประดิษฐานอยู่บนรอยพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจหรือกดแชร์ให้ไปดีมาดี 1928 ด้วยนะคะ บ๊ายบาย